นี่เป็นเดทแรกของผู้หญิงคนนี้ ปรากฏว่าเมื่อเธอได้เห็นคู่เดท เธอก็ถึงกับพูดไม่ออก เพียงเพราะอีกฝ่ายสูงกว่าตอนที่เขานั่ง เห็นผู้ชายนั่งบนเก้าอี้แล้วยังต้องกระโดดขึ้นไป รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอก็แข็งค้าง ตอนนี้เธออยากจะหนีไป แต่ด้วยมารยาท เธอฝืนยิ้มออกมา เห็นเธอทำตัวไม่ถูกเล็กน้อย เขาเลยแกล้งแหย่เรื่องส่วนสูงของตัวเอง เล่าว่าผู้หญิงหลายคนหลังจากที่เห็นส่วนสูงของเขา ก็จะกลัวและวิ่งหนีไป ตอนแรกผมก็เสียใจ แต่นานๆไปก็ชิน เห็นความคิดบวกของผู้ชายคนนี้ ลิซ่ามองผู้ชายคนนั้นเปลี่ยนไป ทันใดนั้นแจ็คก็ถามเธอว่าเธอมีแผนอะไรในอนาคต เธอบอกว่าอยากจะไปสัมผัสประสบการณ์การบิน ยังพูดไม่ทันจบ แจ็คก็รีบโทรหาลูกน้องทันที บอกว่าเขาต้องการเที่ยวบินภายใน1 ชั่วโมง ลิซ่าหัวเราะเมื่อได้ยินแบบนั้น คิดว่าแจ็คกำลังพยายามทำให้เธอ วูอี แต่นึกไม่ถึงแจ็คได้เหมาเครื่องบินส่วนตัวมาจริงๆ ลิซ่าตกตะลึงไปชั่วขณะ เธอมองลงไป เห็นเครื่องบินกำลังบินผ่านเหนือทะเลสาบและเหนือยอดเขา ทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม แต่ก่อนที่เธอจะหายจากอาการตกตะลึง แจ็คเปิดประตูเครื่องบินอย่างกระทันหัน เตรียมพาเธอไปโดดร่ม ลิซ่าตกใจกลัวขึ้นมาทันที บอกว่าเธออยากกลับบ้าน เมื่อแจ็คเห็นดังนั้นจึงปลอบเธอ ไม่ต้องห่วงฉันเคยชินแล้ว คุณแน่ใจเหรอ นี่เป็นครั้งที่สองของผม แบบนี้เนี่ยนะ อะไร ลิซ่ากังวล จนร้องไห้หนักตามหาแม่ แจ็คเห็นเธอ ก็เลยพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ว่าทุกอย่างจะโอเค บอกว่าเขาจะดูแลเธอให้ปลอดภัย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งเจอกัน ลิซ่ารู้สึกถึงความปลอดภัยที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนจากแจ็ค ค่อยๆ หัวใจที่ตึงเครียดของเธอก็สงบลง ทั้งสองกระโดดลงมาพร้อมกัน ลิซ่ารู้สึกเหมือนทั้งโลกราวกับเงียบสงบลง สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นแรงและเสียงกรีดร้องก้องอยู่ในหู เมื่อทั้งคู่ลงสู่พื้นได้อย่างปลอดภัย ใบหน้าของลิซ่าเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เธอเอาแต่คิดถึงความรู้สึกตื่นเต้นเมื่อครู่นี้ ตอนนี้เธอยังไม่เคยคิดเลยว่า ตัวเองจะตกหลุมรักผู้ชายตัวเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าอย่างหัวปักหัวปำในเร็วๆนี้ เมื่อทานอาหารเย็นกับเพื่อนๆในตอนเย็น ลิซ่าดูเหมือนจะไม่มีสมาธิเล็กน้อย ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ แต่ฉันก็อดหัวเราะไม่ได้ ตอนที่เพื่อนๆของฉันเห็นแบบนี้พวกเขาก็ค่อนข้างงงๆ เมื่อทุกคนมองเธอ ลิซ่าก็รู้ตัวว่าการกระทำของเธอดูแปลกๆไปหน่อย เธอรู้สึกเขินขึ้นมาทันที วันรุ่งขึ้น เธอมองสายเรียกเข้าจากแจ็คบนโทรศัพท์ด้วยความลังเล ไม่รู้ว่าควรจะติดต่อกับแจ็คต่อไปดีหรือไม่ หลังจากครุ่นคิดอยู่นาน ในที่สุดเธอก็กดโทรหาแจ็ค แจ็คดีใจมากที่ได้รับสายจากลิซ่า เพราะเขารู้ว่าลิซ่าเป็นฝ่ายติดต่อเขามาเอง แสดงว่าเขายังมีโอกาส ดังนั้นเขาจึงฉวยโอกาสนี้ ชวนลิซ่าไปสถานที่พิเศษในคืนนั้น และลิซ่าก็ไม่ได้ปฏิเสธ แม้แต่ในใจก็ยังเต็มไปด้วยความคาดหวัง ตอนเย็น แจ็คพาเธอไปที่ท่าเรือ ในที่ห่างไกล ค่อนข้างเปลี่ยว บริเวณโดยรอบเงียบสงัด ทำให้เธอรู้สึกกังวลเล็กน้อย จนกระทั่งแจ็คพาเธอมาถึงประตูรั้วเหล็ก ค่อยๆเปิดออก ฉันเพิ่งค้นพบว่าข้างในยังมีถ้ำอีก ดูมีชีวิตชีวามาก ดูเหมือนแจ็คจะคุ้นเคยกับที่นี่มาก เขาบอกฉันว่านี่เป็นร้านอาหารลับ เฉพาะคนที่ได้รับการแนะนำเท่านั้นถึงจะเข้ามาได้ จากนั้นพวกเราก็หาที่นั่ง คุยกันไปพลางกินไป พวกเขาคุยกันเรื่องชีวิตและการทำงาน มุมมองของพวกเขาเกี่ยวกับชีวิต ด้วยอารมณ์ขัน แจ็คมักจะทำให้ลิซ่าหัวเราะได้ เมื่อเวลาผ่านไปอย่างเงียบๆความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นอย่างรวดเร็วจนกระทั่งแจ็คไปส่งลิซ่าที่บ้านซึ่งอยู่ชั้นล่างพวกเขายังรู้สึกเหมือนยังมีบางอย่างค้างคาใจสายตาของทั้งสองสบกันโดยไม่ได้ตั้งใจบรรยากาศในรถก็อึดอัดขึ้นมาทันทีมองลิซ่าที่อยู่ตรงหน้าแจ็คเอ่ยชมด้วยความจริงใจ ลิซ่าไม่ได้พูดอะไรแต่ตอบกลับด้วยการจูบ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเพิ่งเจอกันแค่2 ครั้งแต่เธอก็ยังคงรู้สึกประทับใจในตัวแจ็คอย่างมาก เมื่อกลับถึงบ้านเธอยังคงคิดถึง ช่วงเวลาดีๆกับแจ็ค วันรุ่งขึ้นแจ็คมารับลิซ่าหลังเลิกงานโดยไม่คาดคิดอดีตสามีของลิซ่าได้เห็นเหตุการณ์นี้เมื่อเขาเห็นลิซ่าไปกับผู้ชายที่สูงไม่ถึงขอบประตูรถ เขาถึงกับตะลึงแต่ทั้งสองกลับจมดิ่งอยู่ในความสุขไม่รู้เรื่องอะไรเลย แจ็คก็พาลิซ่าไปเต้นรำ คู่รักคู่อื่นๆดูเหมือนจะเก่งและเหมาะสมกันมาก แต่ทั้งสองคนนี้กลับดูสะดุดตา แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจเต้นรำด้วยกันบนฟลอร์ มองกันด้วยสายตาที่อ่อนโยน เมื่อเสียงเพลงเปลี่ยนเป็นจังหวะสนุกสนานทั้งสองก็เริ่มเต้นรำในตอนนั้นพวกเขาลืมความกังวลทั้งหมดดื่มด่ำกับความงดงามของช่วงเวลานี้หลังจากสนุกกันแล้วแจ็คจอดรถที่สี่แยก ให้ลิซ่าทำข้อสอบแบบเลือกตอบข้อหนึ่งถ้าลิซ่าเลือกฝั่งขวา ผมจะไปส่งลิซ่ากลับบ้านถ้าเลือกฝั่งซ้าย แล้วผมจะพาลิซ่ากลับบ้านผมลิซ่าเข้าใจว่าสิ่งที่แจ็คพูดจริงๆแล้วคือการถามเธอว่าพวกเขาอยากจะไปต่อไหมลิซ่าลังเลอยู่ครู่หนึ่งหลังจากที่คบกันมานานเธอรักแจ็คจริงๆแต่ความสูงของแจ็คทำให้เธอกังวล เธอกลัวว่าเมื่อทั้งสองคนคบกันจะถูกคนอื่นมองยังไง แต่หลังจากคิดไปคิดมาเธอตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปกับแจ็คอย่างไรก็ตามเมื่อไปถึงบ้านของแจ็คลิซ่าก็กลับลังเลขึ้นมาแจ็คไม่ได้โกรธเรื่องนั้นเลยเพราะเขารู้ดีถึงความกังวลของลิซ่าถ้าหากเขาเป็นเธอเขาเชื่อว่าตัวเองคงลำบากที่จะอยู่กับผู้ชายที่สูงแค่1 เมตร 30 เซนติเมตรเขาจึงพูดกับลิซ่าอย่างอ่อนโยนว่าไม่ว่าเธอจะตัดสินใจยังไงฉันก็จะสนับสนุนเธอมองแจ็คอย่างรักใคร่ ในที่สุดลิซ่าก็แสดงความรู้สึกด้วยการจูบอย่างไรก็ตามตอนนี้เธอยังไม่รู้ว่าทั้งสองจะต้องเผชิญกับบททดสอบอะไรวันรุ่งขึ้นลิซ่าตื่นขึ้นมา พบว่าแจ็คไปทำงานแล้ว และทิ้งข้อความไว้ให้เธอที่กระดาษโน้ตเขาเตรียมอาหารเช้าที่เธอชอบไว้ให้ในที่สุดเขาก็เขียนข้อความหวานๆให้ด้วยลิซ่ายิ้มออกมาเล็กน้อยอย่างห้ามไม่อยู่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวานแต่ตอนที่เธอกำลังแต่งหน้าน่องของเธอไปโดนเก้าอี้ตัวเล็กที่อยู่ใกล้ๆโดยไม่ได้ตั้งใจลิซ่ารู้ว่านั่นคือที่ที่แจ็คใช้วางเสื้อผ้าหลังจากคิดแบบนั้นอารมณ์ดีๆของลิซ่าก็ค่อยๆจางหายไปแต่เธอก็ปรับอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วแต่เมื่อมาถึงบริษัท เพื่อนร่วมงานก็สงสัยและถามเธอว่าเธอแอบชอบผู้ชายตัวเตี้ยอยู่หรือเปล่าปรากฏว่าอดีตสามีของลิซ่าเล่าเรื่องที่เขาเห็นเมื่อคืนวาน อาจเป็นเพราะกลัวเพื่อนร่วมงานจะหัวเราะเยาะหรืออาจจะไม่อยากให้เพื่อนร่วมงานรู้ว่าเธอกำลังมีความรักลิซ่าจึงโกหกว่าเธอกับแจ็คเป็นแค่เพื่อนกันแล้วเธอก็โกรธมากไปหาอดีตสามีถามอดีตสามีว่าทำไมถึงพูดเรื่องส่วนตัวของเธอไม่นึกเลยว่าอดีตสามีไม่เพียงแต่จะไม่รู้สึกผิดแต่ยังเรียกเธอว่าสโนไวท์อีกลิซ่าก็โกรธขึ้นมาทันทีเตือนอดีตสามีให้ระวังคำพูดไม่นึกเลยว่าอดีตสามีจะอธิบายฉันแค่อยากจะทำให้เธอบริสุทธิ์เหมือนสโนไวท์ลิซ่ารู้สึกเหมือนปอดของเธอจะระเบิดหล่อนด่าอดีตสามีอย่างรุนแรง แล้วก็เดินจากไปด้วยความโกรธ หล่อนไม่รู้เลยว่าบททดสอบที่หล่อนต้องเผชิญเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น วันนั้นหล่อนตั้งใจจะซื้อเสื้อผ้าให้แจ็ค แต่หาหลายร้านแล้ว ก็ไม่เจอไซส์ของแจ็ค ในที่สุดเธอก็หาเจอ คนขายถามด้วยความสงสัย ทำไมถึงซื้อเสื้อผ้าผู้ใหญ่ให้ลูกชาย ในตอนนั้นเองหัวใจที่แน่วแน่ของลิซ่าก็เริ่มหวั่นไหว คืนนั้นแจ็คถามเธอว่า เมื่อไหร่ เธอจะแนะนำผมให้คนอื่นรู้จัก ลิซ่ารีบอธิบาย ว่าตั้งแต่ฉันหย่ากับอดีตสามี ฉันก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับใคร เพราะเพื่อนๆของฉันแต่งงานกันหมดแล้ว ฉันรู้สึกว่าเวลาเจอเพื่อนๆ พวกเขาดูอึดอัดกันนิดหน่อย เลยไม่เคยติดต่อพวกเขาก่อน แต่แจ็คเข้าใจ สิ่งที่ลิซ่าพูดจริง ๆ แล้วมันคือการปฏิเสธ ที่จริงแล้วลิซ่ายังคงกลัวที่จะให้คนอื่นรู้ว่าแฟนของเธอตัวเตี้ย ดังนั้นเขาจึงบอกกับลิซ่าว่า ถ้าเธออายที่จะอยู่กับเขาจริง ๆ พวกเขาก็เป็นแค่เพื่อนกันได้ ซึ่งลิซ่าก็รู้ทันทีว่า เธอยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขา และทำร้ายแจ็ค บางทีเพื่อชดเชยความผิดของตัวเอง บางทีเธออาจจะไม่อยากห่างจากแจ็ค เธอจึงตัดสินใจแนะนำแฟนหนุ่มให้ครอบครัวรู้จัก อย่างไรก็ตามเมื่อเธอไปพบแม่ เธอก็ยังไม่มีความกล้าพอที่จะบอกแม่ว่าแจ็คเป็นแฟน แต่บอกเพียงว่าแจ็คเป็นเพื่อน ถึงแม้ว่าแจ็คจะรู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้มาก แต่เขาก็ยังยิ้ม ทักทายคุณแม่ของลิซ่า ระหว่างทานอาหารคุณแม่ของลิซ่าตั้งใจพูดถึงเรื่องส่วนสูงของเขา แต่เขาก็ยังใช้ความตลกกลบเกลื่อนความเจ็บปวดในใจ หลังจากที่ครอบครัวของลิซ่าไปส่งเธอ เขาอดทนต่อไปไม่ไหว ถามลิซ่าว่ายังเชื่อมั่นในความรักของพวกเขาหรือเปล่า ลิซ่าเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วบอกเธอว่าเธอต้องการเวลาสักหน่อย ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะบอกความรู้สึกในใจตัวเองได้ง่ายๆ เมื่อเจอเรื่องแบบนี้ แจ็คได้ยินก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะเขารู้ ลิซ่ากำลังเผชิญกับความกดดันมากมายจริงๆ เพื่อช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้น แจ็คจึงพาลิซ่าไปดูหนัง แต่ลิซ่าก็เอาแต่เหม่อลอย เมื่อแจ็คเห็นภาพนี้ อารมณ์ของเขาก็หม่นหมองลง จนกระทั่งวันหนึ่ง ทั้งสองไปเที่ยวทะเล ตอนที่แจ็คไปซื้อไอศกรีม ลิซ่าบังเอิญเจอแม่ค้าคนนั้น หล่อนยิ้มและถามว่าเสื้อผ้าที่คุณซื้อให้ลูกชายใส่พอดีไหม ลิซ่ารู้สึกเขินขึ้นมาทันที โดยเฉพาะเมื่อเห็นลูกชายของเธอใส่ชุดที่คล้ายกัน เธอยิ่งไปไม่เป็น ในตอนนั้น แจ็คที่ไปซื้อไอศกรีมกำลังเดินกลับมา พวกเขาก็เงียบไม่รู้จะพูดอะไร และเรื่องนี้ก็เหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังอูฐหัก ในที่สุดลิซ่าก็ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ของพวกเขา เธอรักแจ็ค แต่เธอทนไม่ได้ ที่ต้องอยู่ภายใต้สายตาที่รังเกียจตลอดเวลา แจ็คเข้าใจลิซ่า และยังรู้สึกขอบคุณเธอมาก เพราะเขารู้ว่าลิซ่าอดทนมาได้จนถึงตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่น คงจะหันหลังกลับไปตั้งแต่แรกเห็นเขา ในที่สุดทั้งสองก็เลือกที่จะแยกทางกัน หลังจากออกมาจากบ้านของแจ็ค ลิซ่าก็อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธออยากจะอยู่กับแจ็คจริงๆ แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะอยู่กับเขา ส่วนแจ็คยืนเหม่อลอยอยู่ที่ระเบียง หัวใจผมเต็มไปด้วยความเศร้า ผมไม่เคยเกลียดความสูงของตัวเองเท่านี้มาก่อน ถ้าผมสูงเท่าคนปกติ ลิซ่าคงไม่ต้องทนรับแรงกดดันจากโลกภายนอก และคงไม่ทิ้งผมไป ถึงแม้จะเกลียดความสูงของตัวเองแค่ไหน ก็เปลี่ยนมันไม่ได้ เหมือนกับที่ไม่มีวันเปลี่ยนอคติของคนอื่นได้ ตั้งแต่ที่ทั้งสองคนเลิกกัน ลิซ่าก็ดูซึมเศร้า บางครั้งก็เหม่อลอยทั้งวัน และใบหน้าของแจ็คก็ไม่มีรอยยิ้มสดใสเหมือนเดิมอีกแล้ว ผมเห็นแบบนั้นแล้วก็รู้สึกเสียใจ เลยแนะนำให้เขาลืมลิซ่าไปซะ เขาคิดว่าคนที่เป็นแบบลิซ่าเลิกกับเขาเพราะเรื่องส่วนสูง ไม่น่าเสียใจขนาดนั้นเลย แต่ถึงอย่างนั้นแจ็คก็ยังพูดแทนลิซ่า บอกว่าลิซ่าทำได้ดีแล้ว ได้แต่โทษตัวเองที่เตี้ยเกินไป เห็นทั้งสองคนเริ่มห่างกันไป ลิซ่าถูกคำพูดของเพื่อนร่วมงานปลุกให้ตื่น เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งบอกลิซ่าว่าถ้าเธอรักแจ็คจริง ก็ไม่ควรสนใจโลกภายนอก เรื่องของชีวิตลิซ่า เธอควรตัดสินใจด้วยตัวเอง บอกว่าเธอไม่หวั่นไหวกับคำวิพากษ์วิจารณ์ บอกว่าตอนนี้เธอสามารถเลือกที่จะเลิกกับแจ็คเพราะความคิดเห็นของคนอื่น แล้วถ้าพรุ่งนี้มีใครมาบอกเธอว่า เธอไม่ควรมีชีวิตอยู่ เธอจะจบชีวิตตัวเองไหม ตอนนี้แม่ของลิซ่าก็วิ่งมาด้วย ฉันขอโทษแทนคุณยายสำหรับพฤติกรรมที่ผ่านมากับแจ็ค และขอให้ลิซ่าลองฟังความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง อย่าให้สิ่งภายนอกมามีอิทธิพล ภายใต้อิทธิพลของเพื่อนร่วมงานและคุณแม่ ในที่สุดลิซ่าก็ตัดสินใจที่จะตามหาแจ็ค และเพื่อแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเธอ เธอเลือกที่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ และกระโดดร่มลงไปหาแจ็ค จากนั้นเธอก็คุกเข่าลงต่อหน้าแจ็คและสารภาพรัก แจ็คสัมผัสได้ถึงความตั้งใจจริงของลิซ่าจากคำสารภาพรักของเธอ และยังสัมผัสได้ถึงความรักอันลึกซึ้งที่เธอมีให้เขา ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเชื่อใจลิซ่าและความรักของพวกเขา บางครั้งเรามักจะถูกอิทธิพลจากโลกภายนอกในเรื่องความรัก แต่เราต้องการอยู่กับใคร และใช้ชีวิตแบบไหน ล้วนเป็นการตัดสินใจของเราเอง ฉันหวังว่าเราทุกคนจะหนักแน่นในความรักมากขึ้น คุณยายไม่เคยเสียใจหลังจากที่พลาดไป